คณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี 64 จ่อตัดทิ้งทั้งหมด งบทำถนน กองทัพซื้ออาวุธ ลุยเทเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อวันที่ 5 นายวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุล ฐานะคณะกรรมาธิการ พิจารณางบประมาณรายจ่ายปี 2564 เผยถึงการเตรียมการพิจารณาเม็ดเงิน และโครงการต่างๆ ของร่างพรบฉบับดังกล่าว ครั้งนี้เราต้องต่อรองกับซีกรัฐบาลว่า งบประมาณหลังสถานการณ์โควิดที่ไม่ก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ และไม่เป็นประโยชน์จะต้องตัดออก นอกจากนี้ขอให้รัฐบาลสั่งการในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไปจัดทำโครงการต่างๆขึ้นมาใหม่ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆ เช่น หรือโครงการที่เกี่ยวกับการหาแหล่งน้ำ ทำถนน หรือสร้างอาคารออกก่อน เพราะผู้แทนราษฎรได้อภิปรายในสภาแล้วว่า ยุคนี้เป็นยุคของการสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศ เพื่อความเป็นอยู่ของประชาชน เพราะจะเหลือเวลาอีกประมาณ 2 เดือนก่อนที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่ 2 ให้ท่านสามารถนำโครงการเหล่านี้มาปรับแก้ รวมไปถึงงบประมาณที่จะใช้จัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เราจะขอตัดออกทั้งหมดเพื่อนำเงินมาแก้ไขปัญหาที่เป็นของประเทศจริงๆเสียก่อน และเราอยากให้ส่วนราชการชี้แจงด้วยว่า งานที่คุณตั้งไว้เกี่ยวข้องหรือแก้ปัญหายุคหลังโควิดอย่างไรบ้างด้วย นายวรวัฒน์กล่าวทิ้งท้าย